สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะพาทุกๆคนมาเที่ยวสิรินธรคือเก่าครับผม นี่จะเป็นสกายวอล์กนะครับเนาะสกายวอล์กสิรินธรที่ตั้งอยู่เขื่อนสิรินธรนี่นะครับเนาะเขื่อนสิรินธรครับ เป็นทางเดินสกายวอล์กนะครับเนาะจะให้เพื่อนๆพี่ๆเฮาทุกๆคนได้เบิ่งได้เห็นนำกันครับผมสำหรับการมาเที่ยวสิรินธรเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งที่สองหลังจากเข้ามาแต่วัดภูผาวนะครับเนาะนี่ครับจะเป็นสกายวอล์กเป็นแบบกระจกนะครับเนาะจะมองเห็นข้างล่างครับบางคนเพิ่นก็บ่กล้าย่างนะครับเนาะเพิ่นย้านนะครับเนาะคล้ายๆกับเพิ่นย้านมันแตกนะครับ มองเห็นข้างล่างนะครับเนาะเป็นเขื่อนสิรินธรเนาะเพิ่นกำลังขี่บานาน่าโบ๊ทนะครับเนาะบรรยากาศผู้ใดมักเล่นนงเล่นน้ำมาได้ครับเนาะมาได้ครับ ทางย่างเพิ่นก็เฮ็ดเป็นตะแกรงนะครับเนาะมีรั้วล้อมรอบนะครับเนาะเป็นพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับเนาะลอยน้ำเนาะทุ่นลอยน้ำแผงโซลาร์เซลล์ครับ เพิ่นเฮ็ดแผนโครงการไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เบิ่งได้เห็นเนาะครับเนาะแต่ว่าเราก็มองไปไกลๆก็เห็นครับแผงโซลาร์เซลล์กับทุ่นลอยน้ำเนาะครับเนาะลอยอยู่ไกลๆเหมือนครับเนาะจะพาทุกๆคนเพื่อนๆพี่ๆเฮาย่างนำสกายวอล์กไปเรื่อยๆครับเนาะไปเบิ่งนะครับเนาะนักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆครับขนาดแดดๆเนาะครับเนาะภาพมุมไกลๆนี่เห็นสุดยอดครับนี่เห็นเรือเพิ่นคล้ายๆเช่าเหมาลำเนาะครับเนาะเช่าเหมาลำครับ ลงไปกินไปเล่นกันอยู่หั่นครับร้องเพลงเนาะกำลังออกจากท่าเรือไปแล้วครับเนาะกำลังออกจากท่าเรือไปครับ คนเต็มเรือครับ เรือกำลังเดินทางออกไปแล้วครับล่องแพนะครับเนาะว่าเพิ่นล่องแพครับเขื่อนสิรินธรครับนี่ครับจุดเด่นก็คือการไปล่องแพนะครับเนาะไปกินข้าวกินน้ำยังอยู่เทิงแพนะครับเนาะเช่าเหมาลำเอาเนาะครับเนาะผู้ใดที่มาเป็นคณะทัวร์เป็นครอบครัวก็แบบเข้ากันพอดีครับสกายวอล์กนี่ก็จะมีที่เป็นเฮ็ดส่วนที่ยื่นปลายไปอยู่ 2-3 จุดเนาะครับเนาะที่ยื่นปลายออกไปให้นักท่องเที่ยวได้ย่างพอได้เสียวเหรียญอยู่นะครับเนาะพอได้เสียวครับ บรรยากาศก็ดีครับเนาะบรรยากาศครับ บรรยากาศดีครับพอแล้วครับมองไปไกลๆครับจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ทุ่นลอยน้ำเนาะครับเนาะพลังงานแสงอาทิตย์ครับเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ครับ พู้นล่ะครับ ซูมได้ให้เบิ่งส่ำนี้ครับเนาะ มันซูมเข้าไปใกล้กว่านี้บ่ได้ครับ เพราะว่าซูมได้สุดแล้วครับ อยู่ไกลแฮงนะครับเนาะ สำหรับเฮามองโดยตาเปล่าก็พอเห็นครับ แต่ว่าคันเฮามองโดยผ่านเลนส์จะมองยากเนาะ ไฮไลท์ของสกายวอล์กก็คือตัวนี้นะครับเนาะ ที่ย่างผ่านกระจกนี่นะครับ ความสูงก็อยู่ราว 6 เมตร 7 เมตรแล้วเนาะครับ ประมาณนั้นล่ะ คันผมคร่าวๆเบิ่งนะครับเนาะ เพราะมันบ่เกินกว่านั้นครับ บ่สูงกว่านั้นดอก บ่สูงแฮงปานใดครับ แต่ว่าก็สำหรับคนนี่ก็พอย่างครับเนาะ พอย่างครับ แต่ผู้เพิ่นย้านเพิ่นก็ย้านนะครับ แต่ผู้บ่ย้านเพิ่นก็ย่างเข้ามาเสยครับ ช่วงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเรื่อยๆครับ ถึงว่ามันจะแดด แต่ว่าเพิ่นก็ย่างมาเรื่อยๆนะครับเนาะ เข้าไปได้บ่เกิน 15 คนครับ เพิ่นก็ให้ถอดรองเท้านะครับเนาะ ถอดรองเท้า แต่ว่าช่วงนั้นแดด ส่วนมากผมเห็นคนเขาจะบ่ค่อยถอดรองเท้านะครับเนาะ เขาจะย่างเข้าไปเลยแหละครับ เพิ่นจะย่างเข้าไปเลยเนาะ มันแดดเนาะ ตามจริงเขาก็ให้ถอดรองเท้าครับเนาะ ปฏิบัติตามกฎเพิ่นเนาะครับเนาะ แต่เห็นบางคนเพิ่นส่วนมากเพิ่นก็บ่ค่อยถอดครับ เพราะมันแดดเนาะ บรรยากาศเป็นไงครับ นี่ครับ ท่าเทียบเรือโตเพิ่นพากันมาขึ้นเรืออยู่นี่ครับเนาะ ขึ้นเรือล่องแพอยู่นี่ครับ จะถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆพี่ๆเฮาทุกๆคนได้เบิ่งได้เห็นนะครับเนาะ ไผอยากมาเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจพาครอบครัวมาก็มาได้ครับเนาะ ไปมาบ่ยากครับ ที่ทางก็สะดวกสบายครับผม สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีเพียบพร้อมเบิดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกๆคนลงไปเบิ่งมุมข้างล่างเนาะครับเนาะ บัดเนาะ ลงไปมุมข้างล่างครับ แถวนี้ก็จะเป็นพะลานหินครับเนาะ เป็นพะลานหิน มีต้นไม้ให้นั่งพักผ่อนได้ครับ เบิ่งผู้คนเพิ่นก็นั่งเล่นนำแถวนี้ก็มีครับเนาะ ก็พากันมานั่งเล่นอยู่ครับ ไปครับ ลงไปข้างล่างเนาะครับเนาะ พาไปเบิ่งวิวข้างล่าง จะถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆเฮาทุกๆคนได้เบิ่ง จากเมื่อกี้นี่จากมุมข้างบนลงล่าง บัดนี้มุมล่างขึ้นบนนะครับเนาะ จะเป็นจั่งใดนี่แหละครับ ข้างล่างเพิ่นเนาะ ถ่ายข้างล่างครับ ทางนี้ก็น่าจะบ่สูงครับ ผมว่าจะอยู่ราวๆ 5 เมตร 5 เมตร 6 เมตรนะครับเนาะ เอาเว้าง่ายๆเลย ผมว่าตีเลขกลมๆ ประมาณ 5-6 เมตรละ บ่เกินกว่านั้นครับ ความสูงเนาะ ก็บ่ถือว่าสูงปานใดครับ แต่ผู้เพิ่นบ่เคยขึ้นสูง เพิ่นก็จะว่าบ่สูงมาจักเนาะครับเนาะ แต่ก็พอได้เสียวเนาะครับเนาะ กับบรรยากาศเขื่อนสิรินธรครับเนาะ เขื่อนสิรินธร ผู้ใดอยากมาเล่นน้ำนะครับ เป็นโอกาสดีเลยครับ เพราะว่ามีน้ำตลอดเนาะครับเนาะ